Minecraft แต่ผมเป็นจอมเวทท่านอาจารย์ขอบคุณที่สอนเวทมนต์ให้กับข้า โอ้ยโอ้เดี๋ยวอาจารย์เฮ้ยลูกศิษย์ลูกศิษย์เอ้ยอาจารย์วันนี้เราก็จะมาใช้เวทมนต์กันในการเอาชีวิตรอดมาอย่างแรกเรามาเปิดดูกันก่อนเลยคาถานี้เขาบอกว่าทำให้เราสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้นะครับคาถานี้มีอยู่ว่าขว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 า เฮ้ยโหแล้วระเบิดได้ด้วยเราก็เป็นได้สินะจอมเวทอ่ะเอาล่ะผมก็จะมาเรียนคาถาต่อไปคาถานี้คือ shock spell ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย อ๋อทำให้กระดินนะครับกระเด็นด้วยกระเด็นเห็นเล่มนี้อะไรอะไรเนี่ยอะระหะโตสัมมาเปิดผิดครับเมื่อกี้บทสวดมนต์โอเคนี่เป็นคาถาต่อสู้ไหนลองสิ ซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายโอ้ย ขวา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  นี่ครับเราเหาะได้เลยฟับ ฟับฟับล่วงล่วงโอ้ยมามานาหมดโอ้ยซอมบี้ซอมบี้มาแล้วสองตัวคราวนี้แหละเราจะได้โชว์คาถาที่เราเรียนมา ซ้ายซ้าย ซ้ายขวาซ้ายนี่ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายอุ้ยอุ้ยอุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้นักเวทก็เกือบเอาตัวไม่รอดเดี๋ยวขออนุญาตเรียนคาถาเพิ่มเติมนะครับเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่แก้วใหญ่วาน้อยไม่ง่วงเลยคาถานี้ Solar Strike ซ้ายซ้ายขวา โอ้โหโคตรโหดคาถานี้เราเป็นจอมเวทที่แข็งแกร่งแล้วว่ะซ้ายขวาขวาเอาไม่ใช่ลืมขวาซ้ายซ้าย ไม่ใช่อะไรอ่ะอุ้ยซ้ายซ้ายขวา <laughs> แล้วระเบิดใส่ตัวเองแล้วคาถาหายเลยคราวนี้โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยว้าตัวอะไรวะเนี่ยออกมาเฉยเฮ้ยโอ้นี่แหละศัตรูที่เหมาะสมกับเราแป๊บหนึ่งนะขออ่านหนังสือก่อนได้ไหมเอ้ยหมู่บ้านสวย ไปอ่านหนังสือนั้นก่อนเข้าบ้านไปอ่านหนังสือก่อนอุ้ยนอนทำอะไรเนี่ยนอนด้วยดิ มาถึงเวลาประมือระหว่างเจ้ากับข้าใครจะโดนฆ่ากันแน่มาเจอคาถาเราหน่อยซ้ายซ้ายขวานี่อ้าว ทีเดียวเลยเหรอ เอาจบแล้วเหรอ ยังไม่ทันมันเลยโอ้โหตายซะแล้วขออนุญาตบินดูนะครับว่ามีตัวอื่นอีกหรือเปล่า อุ้ยนี่ไงมาออกอีกตัวมาคราวนี้เราเล่นเบาๆกับเขาหน่อยครับมาออกมาสู้กับคนนี้หน่อยออกเดินแบบช้าด้วยโอ้โหสวัสดีฉันกำลังเดินมาอยู่โอ้ยเดินติดอ่ะโอ้ยเดินติดเดินติด เอาเดินติดเฉยเลย เอา โกเลมตบทีเดียว ง่ายนะออกเราเรามองว่านายโหดเฮ้ยโอ้ มีออกตัวเล็กด้วยเหรอ สวัสดีครับผมไม่กล้าตีเลยอ่ะดูดิตัวเล็กตะมุตะมิอุ้ยอุ้ยอุ้ยตีแรงเหมือนกันนะเนี่ยมารอบนี้จอมเวทแบบดุดันไม่กลัวใครแล้วบินได้ด้วยรอบนี้มา The all new full range ซ้ายซ้ายขวานี่ระเบิดอ้าวดอกไม้โอ้โหผมเห็นเป็น skeleton เมื่อกี้ดอกไม้เหรอวะเนี่ย